กูว่า เหมือนห้างอ่ะ ห้าง ห้างสรรพสินค้า
เหมือนมอเหมือนอเวนิวอะไรเงี้ยไม่ใช่พี่
โอเคโอเคที่ไหนวะ
ภัตตาคาร
ภัตตาคาร เออ
ผมมาไอ้จึกตอนที่แบบไม่เคยไปอ่ะ ใช่แน่เลย
เปลี่ยนไหม
โอเคได้พี่
เอาอะไรดี
อีกหนึ่งเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับ
ก็ เดี๋ยวจะแจก การ์ดสีแดงกับสีฟ้านะครับถ้าเริ่มเล่นก็คนละ3ใบพอ การ์ดสีแดงนี่จะเป็นหลักฐานส่วนการ์ดสีฟ้านี่จะเป็น อุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าเกมนี้เราทุกคนเราจะเล่นเป็นนักสืบแต่ว่า
อื ม
จะมีคนหนึ่งเขาเป็นฆาตกร อยู่ในหมู่เรา
อืม
แล้วก็จะมี คนหนึ่งเขาเล่นเป็นนักนิติวิทยาศาสตร์ที่จะต้องคอยใบ้คนที่เหลือ
อืม
ว่า ว่าใครเป็นฆาตกร
อ๋อแสดงว่ามีสองตำสามตำแหน่ง
ใช่ครับตำแหน่ง
นักสืบฆาตกรแล้วก็นักนิติ
มีนักสืบธรรมดา นิติวิทยาศาสตร์ครับอืม
อ๋ออ๋อ
นิติจะรู้ว่าใครเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ใช่ครับแล้วก็จะรู้ของด้วยก็ เริ่มเอาของกันไปก่อนได้เลยครับคนละสามชิ้น
อ่าสมมติ
คนละสาม
สาม
ทั้งสีแดงสามสีฟ้าสามครับ
เอา
สีแดงสาม
แดงสาม
ก็เอาไปก่อนดีเรายังไม่ได้นั่นก็อย่างนี้ไปก่อน
เซียนเซียนมาเลย
สามก็พอนะ
อ่ะ อ่ะพี่สาม
เลยเลย
อ่ะเอาไปสาม
นี่ของพี่นอนสาม
เลยเลย
ผมสามโอเคครับ
แล้วไงต่อครับ
หงายเลยแล้วกัน
ใช่ครับหงายเลยครับ
ระหว่างเทส
อันนี้คือหลักฐานสีฟ้า
สีฟ้าคืออุปกรณ์ที่ใช้ฆ่า
อุปกรณ์ที่จะใช้
สีแดงคือ
คือหลักฐานครับ
อ๋อ อุปกรณ์ใช้ค่ากับหลักฐาน
งั้นเดี๋ยวตาแรกผมจะลองเล่นเป็น
โอ้พี่เล่น
นักนิติวิทยาศาสตร์ให้ก่อน
ครับ
อ๋อคือจะมีคนหนึ่งที่จะเป็น ที่ไม่ต้องได้ไพ่นี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วจะเลือกยังไงว่าใครเป็นนักนิติวิทยา
จริงๆก็สุ่มเอาได้ครับสุ่มเอาแล้วคนที่ได้ก็ เปิดเลยก็เปิดตัว
อืม โอเค
งั้นก็สามใบนี้ก็จะสุ่ม
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวทีเนี้ยมันจะมีคน
แต่อันนี้ให้เห็นได้
ให้เห็นได้ครับ
เห็นไปก่อนเลย
ทีนี้เดี๋ยวพอคนที่ได้ฆาตกรนะครับก็ผมจะให้ชี้ของสองอย่างที่อยู่ตรงหน้าตัวเองหน้าตัวเองเท่านั้นนะ ก็คือเราเลือกว่า
อืม
เราจะใช้อะไรเป็นอาวุธแล้วก็ใช้อะไรเป็นหลักฐาน ที่เราทำตกไว้ที่เกิดเหตุ
ฟ้าเงา
เลือกเลยเหรอครับ
ใช่เลือกได้เลยครับ ครับก็ ทุกคนเอามือวางไว้บนโต๊ะก็ได้
แป๊บนึงฮะมันแปลว่าอะไร
ถ้าเป็นสีแดงคือคนร้ายถ้าเป็นสีไฟตำรวจก็คือคนดี
อ๋อ
อ่ะวางไว้
แล้วก็ทุกคนหลับตาครับ ทีนี้ก็ฆาตกรลืมตาครับ ฆาตกรชี้ของเลยครับว่า
อ๋อ
จะใช้อะไรเป็นอาวุธแล้วก็อะไรเป็นหลักฐาน อย่างละชิ้นครับสีฟ้าชิ้นหนึ่งสีแดงชิ้นหนึ่ง ครับผม ก็หลับตาครับแล้วก็ทุกคนลืมตาครับ แล้วทีนี้ผมก็จะบอกใบ้ ของอันนี้เป็นเหมือนเขาเรียกว่าผลชันสูตร เราจะเอาไว้ตรงกลางทุกคนจะได้เห็น
อ่า
ซึ่งมันก็จะมี6ใบ แล้วผมก็จะพยายามแต่งเรื่องโดยใช้ ของพวกนี้เพื่อบอกใบ้ให้ทุกคน หาฆาตกรให้เจอ อย่างเช่นสถานที่เกิดเหตุ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบ้านพักตากอากาศ แล้วก็เวลาที่เสียชีวิตนี่จะต้องเป็น เที่ยงคืน ความสัมพันธ์ทางสังคม ว่าเขาน่าจะเป็นคู่รักกัน และรูปพรรณของเหยื่อนี่ ผมว่าเขาเป็นผู้ชาย บุคลิกของฆาตกร จะต้องเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงครับแล้วก็แรงจูงใจในการก่อเหตุก็คือความหึงหวง
อืม
ทีนี้ทุกคนก็ ดูจากคำใบ้ทั้งหมดแล้วก็ทุกคนสามารถมีโอกาส ไขคดีได้2ครั้ง
ดูของคนอื่นได้ด้วยเหรอฮะ
คือ
ใช่ครับ
อ๋อ
คนตายนี่คือผู้ชาย
ใช่ครับ
หรือฆาตกรเป็นผู้ชายครับเมื่อกี้ที่บอก
คนตายเป็นผู้ชายครับ
คนตายเป็นผู้ชาย
เราก็จะดูของของทุกคนแล้วก็พยายามเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดเพื่อ
อืม ที่เมื่อกี้นี้เขาวิเคราะห์กันนะอ๋อโอเค
ใช่เพื่อหาของสองชิ้นนั้นให้เจอ
อืมบ้านพักตากอากาศ
อ๋อไอ้นี่หกใบ
เสียชีวิตช่วงไหนนะครับ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนครับ
โอ้โห
โอ้โหอันนี้เกมนี้หนักหน่วงนะเนี่ย เกมนี้โอ้โหสืบสวนสอบสวนกันแบบ
ผมรู้แล้ว เดี๋ยวนะ
แต่คือไอ้สามคนสามคนเล่นเนี่ยจะต้องเป็นคนจะต้องหา
คนเสียชีวิตเป็นผู้ชาย
แล้วถ้าเกิดว่า
ฆาตกรใช่ไหม
ใช่
เราจะต้องถามหรือว่าไง
ชี้เลยเหรอ
เราสามารถปรึกษากันได้แล้วก็พอเรามั่นใจแล้วเราก็ขอไขคดี โดยการชี้ของสองชิ้นของตรงหน้าคนอื่น
อืม
อย่างนี้แสดงว่าฆาตกรก็ต้องหลอกเราด้วย
ใช่ครับฆาตกรก็อาจจะพยายามชักจูงแบบว่าเอ๊ะเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอน
อืม
จะหลอกอะไรผม จะหลอกอะไรผม
คือถ้าเป็น
ไม่รอไม่รอไม่รอ
คือถ้าเป็น อาจจะพูดถ้าเริ่มนะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย อาจจะเป็นใบมีดโกนป่ะ
อ่าผมว่าอาจจะ
อ่ะอย่างนั้นป่ะ
มีเกี่ยวมีเอี่ยว
ฆาตกรเป็นผู้ชายเขาบอกว่าเป็นคู่รักกันแล้วผมสันนิษฐานว่านี่เลย เขาใช้ความรุนแรง ดินปืน ดินปืนนี่น่าจะเป็น ความรุนแรงก็คือ ต้องใช้ปืนแน่นอนเพราะว่ามีเศษดินปืนอยู่ที่ที่เกิดเหตุด้วย
เย้
เนี่ย
ไม่ว่ะ ว่ารุนแรงต้องเป็นอุปกรณ์ที่แม่งซาดิสซาดิสหน่อยอะ
ผู้ชายตาย
ใช่ครับ
ผู้หญิงฆ่าเหรอ
โดยที่นิตินิใบไม่ได้ใช่ไหมครับ
ก็ใบได้แค่นั้นแหละครับ
ได้
อ๋
ใบแค่
แค่นั้นใช่ไหม
อ
นี้
อืม
คือจะต้องเนี่ยสี่คนจะต้องมีคนที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์คนหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่าก็
ใช่ครับ
อ่า
ทำไมถึงระบุว่าเป็นเที่ยงคืนไง
อันนี้อะไรนะ
ไหน
เป็นฉีด เครื่องจักร
ไหน
เที่ยงคืนด้วยตายตอนเที่ยงคืนนะตายตอนเที่ยงคืน
เออทำไมถึง เออทำไมถึงเป็น ทำไมถึงต้อง
ผมว่ามันมีนาฬิกาทรายไง
ไม่ใช่
ว่ามึงมั่วว่ะ
ผมว่ามันต้อง
ไอ้หน้ากูเนี่ยว่าไม่มีเลยอ่ะ
ผมเล่นละครไม่เก่งเลยเนี่ย
ฝุ่นเหรอ
ไม่ใช่พี่ต้องดูของไอ้สองคนนี้
ใช่
ถูกใช่ไหมพี่อ่ะดูของตัวเองไม่ได้เพราะพี่อ่ะ
ใช่
รู้ตัวอยู่แล้วว่าไม่ใช่ฆาตกร ถูกไหมเล่า
พี่
อ่า
ความรุนแรงมีดินปืนอยู่
สมมุติว่าเป็นอย่างนี้
ผมว่าต้อง ไอ้เนี่ย
แหม
ต้องใช้มีดโกน
แต่พี่ไม่รู้ว่าไอ้สองคนเนี้ยคนไหนเป็นฆาตกรพี่ต้องดูที่ไอ้
อืม
เออ
ที่เนี่ยไอ้หน้าตักไอ้สองคนนี้
โหยากเว้ย
ส่วนไอ้คนที่เป็นฆาตกรเนี่ยก็ต้องพยายาม
บ้านพักบ้านพักตากอากาศ
หลอกล่อ
อยู่บ้านพักตากอากาศเนี่ย สิ่งนี้มีบ้านพักตากอากาศหมดเลยมีหมอนหมอนยังมีบ้านพักตากอากาศแน่นอน
ก็เรามองหมอนอยู่เหมือนกัน
อ่ะ
แต่ว่าอันนี้คืออาวุธใช่ไหมฮะ
อันนี้คืออาวุธ
ใช่ครับอันนี้คืออาวุธ
มึงไม่สงสัยพี่นอมบ้างเลยเหรอ
ความรุนแรงไม่ใช่ความรุนแรงเขาอาจจะเอาหมอนดันหน้า
ฮะ
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
ไม่น่าใช่นะ
โอ้ยตอนเที่ยงคืนด้วย
15 นาที ไม่น่าใช่หรอก
เอา หมอนดันหน้าความรุนแรงส่วน เราเสียชีวิตเที่ยงคืนเนี่ยความสัมพันธ์ทางสังคมเนี่ยเป็นคู่รักกัน
คู่รักถึงมีหมอนไง
คู่รักกัน ผ้าขี้ริ้ว
ป้ากีริ้วมันเกี่ยวอะไรวะ
ถ้าเขาต้องเลือกอย่างละอันถูกไหมฮะ
ใช่ครับสีฟ้าอันหนึ่งสีแดงอันหนึ่ง
ถ้า หรือ อาจจะเป็นผมเศษผมแต่ว่าจะเป็นผม
คนตายเป็นผู้ชาย
แต่เขาไม่ได้บอกว่าผมอยู่ผู้ชายพี่
อันนี้ ถ้าสงสัยอะไรก็คือต้องถามนิติใช่ไหมต้องถามเรา
ใช่ครับ
อ๋อแต่นิติก็ใบไปแล้วหกอัน
ใช่ใบไปแล้วหก
อ่า
ผมเนี่ยอาจจะเป็นวิกก็ได้ โมโหที่เฮ้ยจริงๆเป็นผู้ชายถอดวิกออกมาเป็นผู้ชายก็เลยเอาหมอนกด
ไอ้นี่อะไรอ่ะ
เครื่องจักร
เนื่องจากแต่ไม่แน่นะ
เอ้ย
นี่นี่
แหม
แต่ไม่แน่นะ ที่เขาบอกว่าฆาตกรรมในนี้มันจะมีกระบองไฟฟ้ามีมีดโกน
นี่ก็ฆาตกรรม
เออ
มีกฎกรรมฐาน
เนี่ย
ผมว่า
เออ
มันจะต้อง
เราต้องใบ้เรื่องราวด้วยใช่ไหม
อาจจะต้องมี
ใช่ครับ
อาจจะต้องมี คนร้ายเนี่ยอาจจะต้องมีกระบองไฟฟ้าหรือไม่ก็ใช้มีดโกน
บุคลิกของฆาตกรเขาบอกว่าเป็นคนอารมณ์รุนแรง
ผมว่ามันต้องใช้พวกเนี้ยไม่กระบองไฟฟ้าก็มีดโกนเนี่ย
แรงจูงใจการเกิดเหตุอะไรนะหรือผมลืม
ความหึงหวง
ความหึงหวง
อ่า เนี่ย
ปกติเขาฆ่ากันที่หมอนเอาหมอนอันนึงแน่นอน
กูก็ว่างั้นว่ะ
หมอนอันนึง
กูคิดว่างั้นว่ะ
หมอนกับผมมีเศษผมอยู่ผมตอบเลย
เป็นหมอนกับผม
หมอนกับผม
ไม่ใช่ครับ
นี่ผมตายไหมฮะ
ยังครับยังไขได้คนละสองครั้ง
ถูกตัวป่ะถูกตัวป่ะ
ขายได้คนละสอง
บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้ครับ
ใช่
บอกไม่ได้ด้วยว่ามีถูกไม่ถูกอันนึง
แต่หมอนกับผมนี่บอกว่าไม่ใช่แล้วฮะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่หมอนกับผม
หมายถึงว่ามันจะต้องถูกคู่เท่านั้น
อาจจะหมอน
อ๋
ผมถึงจะบอกว่าใช่ถูก
อ๋อ
อ
อย่างเดียวหรือ
งั้นถ้าผมตอบอีกอันนึงรอบนี้พี่ตอบอีกอันนึงรอบนี้อาจจะถูกก็ได้
ไอ้นี่ไม่ได้
ไม่แน่นี่
ถูกอย่างเดียวไม่ได้ต้อง
มีดโกน
ถูกให้ถูกสองอย่างเลย
ใช่
เออ ผมอ่ะ
ไม่เพราะว่าเหตุการณ์มาตอนเที่ยงคืนเนี่ยกาแฟนี่ไม่น่าใช่
อ่าแล้วก็เวลา มีคนไขคดีผิดใช่ไหมครับเราจะเลือกเอา ของที่มันไม่มีสาระออกแล้วเอาใบใหม่เข้าไปแทนเพื่อเพิ่มคำใบ้
สีแดงนี่อะไรนะฮะ
เอาอย่างที่ผมตอบผิดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วทำไงฮะ
ใช่ครับ แล้วก็
นิติจะเป็นคนเปลี่ยนเอง
ใช่นิติจะเป็นคนเปลี่ยนครับแต่ก็ทุกคนสามารถแบบว่าช่วยกันบอกได้ว่าอะไรที่มันดู
มันดูไม่เข้าท่า
ใช่ดูเป็นให้คำใบ้น้อยที่สุด
ไอ้นี่คืออะไรนะ
อ่า
อันนี้คือหลักฐาน
อันนี้เป็นหลักฐานครับ
สีแดงคือหลักฐาน
ใช่
อืม
มีใครอยากเอาอะไรออกไหมครับ
เอาอะไรอ่ะอยากเอาคำใบ้ตรงไหนออกใครอยากเอาเปลี่ยนคำใบ้ตรงไหนออก
อันไหนที่ไม่มีที่ว่าช่วยอะไรไม่ได้
ไม่มีสิทธิ์เดาได้กี่ครั้ง
เออถ้าคิดว่าช่วยอะไรไม่ได้
คนละสองครั้งครับ
เนี่ย
ที่คิดว่ามันช่วยอะไรไม่ได้
อะไรเฮ้ย
ผมว่า
เปลี่ยน
เดี๋ยวก่อนเนี่ยอะไรนี่อะไรนี่ความหึงหวงช่วยได้ดิความหึงหวงช่วยได้
อ่าช่วยได้อ่าพี่อยากเก็บไว้พี่อยากเก็บไว้
เออ แต่ผมว่าที่ช่วยไม่ได้คือ
เวลาเสียชีวิต
เวลาเสียชีวิต
อืม
ให้กูว่า
อ่าเปลี่ยน
เอาพี่เอาไหนได้ป่ะ
ได้ว่ะ กูว่าได้ว่ะ
อ่าได้อ่า
เพราะเวลาเสียชีวิตมันทำให้มองไปที่หมอน
แต่หมอนไม่ใช่แล้วไงอาจจะไม่ใช่
เขาไม่ได้บอกไม่ใช่มันอาจจะไปจับคู่ผิด
ตัวนี้ผมลังเลไม่ใช่ดินปืนกับผมเนี่ยดินปืนกับผม
กูว่าหมอนกับทรายอ่ะ
อ่ะพี่มีสิทธิ์ตอบครั้งนึงก่อนพี่ตอบได้
อ่ะผมตอบ
หมอนกับทราย ไม่ใช่ครับ
อ่า
ไม่ตอบบ้างเหรอ
ผิดไป
ไม่สงสัยคนอื่นบ้างเหรอ
มึงต้องทำงานบ้าง
เป็น เป็น เออ
มึงต้องทำงานบ้าง
มางั้นก็จะได้เปลี่ยนเอา
สักอันหนึ่งก็ได้อันไหนก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้
ใช่ครับอันนี้ออก
นั่นคืออะไรอ่ะ
เหยื่อ
ก็จริงๆความจริงสีชมพูกับสีเขียวต้องเปิดตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่า
อันนี้อะไรฮะ
อืม
สาเหตุการตายครับก็คือขาดอากาศหายใจ
โอ้โหมันชัดๆอยู่แล้วถ้างั้นอ่ะ
หมอนอันนึง
หมอนแน่ๆ
ลูกกระบองไฟฟ้า
อากาศหายใจไม่ใช่ป่ะ
แล้วมันจะขาดอากาศได้ยังไง
แล้วก็เอากาแฟกดเข้าไป
มันทุเรศที่หว่า อ่ะเดี๋ยวตอบเลย
เดี๋ยวอีกอันนึงอะไรอัน
กูตอบละ
ผมไม่ใช่ละ
กูตอบละ
พาคิริ้ว
กูว่าหมอนกับว่ายีริ้ว
หมอนกับผ้าคีริ้วถูกต้องครับ
แล้วอย่างนี้คือจบเลยจบเกม
ใช่ครับจบเลย
อ่
อ๋อ
อ๋อ
า
ทายถูกใช่ไหม
โอเค
เพราะว่าขาดอากาศหายใจใช่ป่ะและไอ้ผ้าคีริ้วเนี่ยเพราะว่าสองอันนี้มันไม่ถูก
ใช่
อ่าใช่
ฮ่า
ครับ
แค่นั้นเอง
ทำไมถึงพระคีริ้วเชื่อมโยงอะไรพี่บอกหน่อย
ก็คิดว่าจะให้เขาแบบว่าเป็นคู่สามีภรรยากันอยู่บ้านพักตากอากาศ
อืม
ก็จะแบบว่าสื่อถึงผ้าคีริ้วอะไรอย่างนี้
อืมที่เป็นหลักฐานอยู่อาจจะมีแบบ
แต่กูว่าเกมเนี้ยต้องให้น้องเขาอยู่ด้วยว่ะ
ได้อยู่เว้ย
มึงอะเล่นด้วยมึงตั้งกล้องไว้
ได้ไหมยัง
ได้ได้ครับ
เล่นสี่คนได้ไหมฮะ
เลขห้าคนเอง
นี่ไงก็เขา
อ่าอ๋อโอเคแล้วน้องเป็นนิติ
อ่าใช่
อย่างนี้ใช่ไหมโอเค
ได้
เออ เพราะถ้าเราไปนิติเองแม่งมั่วแน่ๆอันนี้คืออะไรฮะ
นี่คือบทบาทครับ
บทบาทของแต่ละคนใช่ไหมฮะ
อาวุธสีอะไรนะครับพี่
อ๋อแต่พี่เป็นนิติโดยปริยายโอเค
ใช่
อาวุธสีอะไรนะครับอาวุธ
ทุกคนดูบทแล้วนะครับ
ครับผมดูบทของตัวเองแล้ว
ก็ทุกคนหลับตาครับ
หลับตาครับ
ฆาตกรครับลืมตาครับ ฆาตกรเลือกของสองชิ้นครับเอามาไว้ข้างหน้าครับจิ้มก็ได้เดี๋ยวผมหยิบให้ครับ ฆาตกรหลับตาครับ แล้วก็พยานครับ พยานลืมตาครับ เห็นของสองชิ้นไหมครับ พยานหลับตาครับ แล้วก็ทุกคนลืมตาครับ สาเหตุการตาย ผมว่าขาดอากาศหายใจครับ
หมอน หาหมอนก็
สถานที่เกิดเหตุ โรงเรียน
โรงเรียนเหรอ
ระยะเวลาในการก่อเหตุ ยาวนานครับ
โอ
วางแผนมาอ้ย่างดี
ระยะเวลาในการก่อเหตุแสดงว่าต้องใช้เวลานานในการ
สภาพศพ ก็คือเน่าเปื่อย แรงจูงใจในการก่อเหตุนี่คิดว่าเป็น ความเกลียดชัง
ความเกลียดชัง
หมาแน่
<laughs> สุนัขบ้า
แล้วก็ความสัมพันธ์ทางสังคม คิดว่าเขาน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานครับ
เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานความเกลียดชัง
ต้องเป็นครู
ผมเริ่มไปเลยนะ
ๆเหตุการณ์ตาย
ขาดอากาศหายใจผ้าพันคอมาล่าฮะ
ใช่ต้องใช้เวลานาน
ทำไมต้องยืนกันด้วยวะ
มันนั่งไม่ได้หรือไง สถานที่เกิดเหตุอะไรนะฮะ
โรงเรียน
โรงเรียนครับ
โอ้โหทำไมต้องเป็นโรงเรียนวะ
โรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนมีศิลปะบนฝาผนัง
<laughs>
อามีบ้าใช้เวลา
อะมีบ้ามคืออะไร
โลก
เชื้อโรคไงใช่ป่ะ
ใช้เวลาและระบาดที่โรงเรียน
เวลาในการก่อเหตุนี่อะไรนะ
ยาวนานครับ
ยาวนาน
เวลาอย่างยาว
โรคระบาดแน่นอน
ผมว่าผมมีละ
วันนี้ยากนะ
จมน้ำก็น่าจะใช่นะ
แล้ว พยานเขาจะช่วยอะไรเราบ้างไหมฮะ
ก็แล้วแต่เขาครับว่าเขา
อ๋อเอาช่วยสิพี่เร็ว
จะ
โอ้ เร็วจริงนะ
เบี่ยงเบนไงเบี่ยงเบนฆาตกรที่บอกว่าเฮ้ยนี่พยานนะ
ผมว่าเนี่ยน่าจะมี
มันจะได้บอกว่าชนะไง
กูว่าแม่งจมน้ำไปภาพสีน้ำมันเนี่ย
น่าจะ บีบคอในการ
ไหนบีบคอ
ทำคอไง
เนี่ยคือบีบคอเหมือนกันเนี่ย
ขาดอากาศหายใจใช่ป่ะ
จมน้ำอะไรบีบคอ
ก็ใช่ไง
ขาดอากาศหายใจ
แล้วก็มีสีน้ำมันไงในโรงเรียน
แล้วในโรงเรียนอ่ะขาดอากาศหายใจในโรงเรียนเนี่ยเนาะ
เอาพยานช่วยสิครับผม พยานเห็นแล้วพยานใบ้
แล้วสภาพศพอะไรนะครับสภาพศพ
พยานใบ้เลยครับ
สภาพศพเน่าเปื่อยครับ
เน่าเปื่อยต้อง
เป็น
เน่าเปื่อยเนี่ยแหละจม
จมน้ำ
ตามมึงก็ให้
น้ำมามีสิทธิ์
ช่วยเนี่ยนะพยานน่ะ
เฮ้ยแต่ในโรงเรียนก็มีเทปกาวนะ
แรงจูงใจเป็นความเกลียดชัง
ความสัมพันธ์เป็นอะไรนะพี่
เป็นเพื่อนร่วมงาน
เกลียดชัง
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงาน
ในโรงเรียน
เด็บกาวเอาบุหรี่จี้
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานในโรงเรียน
ผมว่าเนี่ย
ก็ไม่ใช่เด็กนักเรียนเพราะว่าเด็กนักเรียนต้องเป็นเพื่อนกันอย่างเดียว
เพื่อนร่วมงานแล้วมันต้องเป็นอาจารย์
เพื่อนร่วมงาน อ่าครับใช่ใช่ใช่ไหมเพื่อนร่วมงานนี่คือต้องไปทำงานแล้ว
พยานก็ทำอย่างนั้นครับ
ถูกไหม
เพื่อนร่วมงาน
ไปทำงานแล้ว
ที่อยู่ในโรงเรียนด้วย
อ่า
ใช่
แล้วขาดอากาศหายใจ
ขาดหายใจ อันนี้นะอะไรนี้อันนี้เป็นอะไรนะสภาพศพเน่าเปื่อย
เป็นเน่าเปื่อยครับ
เน่าเปื่อยเหรอ
แล้ว สาเหตุเพราะว่าความเกลียดชังกัน
ยังไงเน่าเปื่อยก็ต้องอันนี้อยู่แล้ว
ไอ้นี่เปล่าวะ
อันนี้เชื้อโรคว่าเชื้อโรค
อันนี้เชื้อโรคไม่น่าจะ
เน่าเปื่อยอยู่แล้วเพราะอะไร เพราะว่าฝังไง
ฝังเหรอ
นี่ฝังปะครับ ใช่ฝังปะ
ฝังอะไรเนี่ยฝัง
ใช่ครับฝัง
ฝังอยู่ในหลังโรงเรียนไง
อืม
การเน่าเปื่อยใช่ป่ะการเน่าเปื่อยถูกปะล่ะ
เดาเลยได้ไหม เดาเลยได้ไหม
มันได้เดาได้คือตอบได้คือ
คนละสองรอบ
คนละสองรอบครับ
คนละสองโอเค
โอเค
อ่ะเขาหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้ครับได้
อ่าได้อ่านพี่นอก่อน
ผมว่าจมน้ำกับไอ้นี่
จมน้ำกับภาพสีน้ำเงินไม่ใช่ครับ
กับภาพสีน้ำมัน
มีคำใบ้แล้วฮะ
เดี๋ยวเปลี่ยน
แต่ก็อาจจะเป็นอันใดอันหนึ่ง
ใช่
อาจจะใช่ใช่
อาจจะใช่
ครับ เปลี่ยนเป็นความรู้สึกโดยรวม ตัว ปกติ
โอ้
วัตถุโดยรวมคืออะไรอะ
ไม่ได้ช่วยเลย
คือแบบที่เกิดเหตุสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันดูเป็นยังไงมันดูปกติหรือมันดูสร้างสรรค์ดูไม่ชอบมาพากลไหมแต่นี้ดูปกติเรียบร้อยดีครับ
สถานที่เกิดเหตุดูปกติ
อืม
อันนี้ยากเพราะสลากกินแบ่งไม่น่าเกี่ยว
มาก
จะหากินแบ่งกันไม่น่าเกี่ยวเลยถ้าเป็นก็เมื่อวานนะ
ไอ้
กินแบ่ง
สีแดงนี่คือไอ้อุปกรณ์การฆ่าใช่ไหม
อุปกรณ์สีฟ้า
อุปกรณ์คือสีฟ้าครับแล้วก็สีแดงเป็นหลัก
อันนี้หลักฐาน
หลักฐาน
ฐาน
แต่แบบปกติแล้วนะ
โอ้ยเฟ้นมึง ไม่เดาอะไรเลยวะ
ตาผมอ่ะผมว่า
ไอ้ผมว่าเนี่ยไอ้เน่าเปื่อยเนี่ยอันนี้มีสุดอ่ะ
อืม อืม พยานบอกแล้ว เออผมว่าเนี่ยเน่าเปื่อยอ่ะตามผมนะ
อ่ะมึงอ่ะมึง
ผมสืบสวนนะ
จะตอบอ่ะ
อันนี้ไม่
ฝัง
ซิก้าครูสูงซิก้า
นี่
ฝังกับนิตยสารถูกต้องครับ
ตอนแรกผมจะเอาวันนี้แต่ไม่น่าใช่
เนี่ยพยาน
ต้องให้ฆาตกร
พยานก็กูบอกแล้วไงเนี่ยอันนี้
ไม่งั้นผมต้องเป็นคนเดาพยานถูกไหม
ใช่ครับดาวพยาน
ไม่ทันแล้ว
ผมก็เดามันเลย
เป็นพยานใช่ไหมครับ
ตอบไปแล้ว
อ่าแสดงว่ากูก็รอด
ใช่
ใช่
อ่
เราจะ
โอเค
า
มันติด
โอเค
เอาคนโง่ๆอย่างเรามาเล่น
<laughs> ก็ต้องขอบคุณพี่อะไรนะครับ
หนุ่มครับ
พี่หนุ่มด้วยนะครับที่วันนี้มาสอนเราจาก
ผลกระแสอ่ะไม่ใช่ครับรู้
<laughs> ได้ Stronghold บอร์ดเกมก็ใครที่
ต้องโทรมา
อยากจะ มาเล่นสนุกสนุกแบบนี้
อ่า
ฆ่าเวลาได้ประมาณสัก
2 ชั่วโมง
<laughs> โอ้โหเป็นวันนะ
ก็จริงๆก็อยู่ตรงข้าม หลังอินเตอร์อ่ะ ถ้ามาร้านอาหารอินเตอร์ฝั่งตรงข้ามก็จะมีป้ายแล้วขึ้นมาชั้นสองเดี๋ยวเราจะไปดู
ใช่
ป้ายข้างล่างเดี๋ยวจะบอกพิกัดว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ครับก็ใครที่ว่างสะดวกและอยากมาเล่นบอร์ดเกม
จริงๆเขามีเกมอีกเพียบเลย
อีกเยอะเลยอีกเยอะเลยสนุกมากเลยผมก็ไม่เคยเล่นเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ
เยอะเลยนี่เอามา ตามสติปัญญาแล้วเราเล่นได้แค่นี้แหละ
<laughs> ก็วันนี้ก็ต้อง ลาเพียงเท่านี้วันนี้เรามาถ่ายวิดีโอ
ครับต้องขอขอบคุณ Stronghold Board Game ด้วยนะครับที่อำนวยความสะดวกแล้วก็เป็นเจ้าของสถานที่
ใช่ครับ
ที่ให้เรามาถ่ายในวันนี้แล้วขอบคุณคุณปาล์มด้วยนะครับเป็นแขกรับ
นี่
ครับผม
เชิญ มาร่วมเล่นแล้วก็โชว์ความสามารถทางสติปัญญากัน
<laughs>
นะครับ
ต้องขอโทษพี่ๆนะครับที่วันนี้ชนะเยอะไปหน่อยนะฮะ
นั่นแหละ
ก็ ตากล้องที่เป็นพยานเยอะไปนิดนึง
<laughs> โอเค
โอเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ